โอเค เฮ้ยโยอยู่กับผมนะครับวิธีเกมครับทำไมครับจะมาแจกตัวสคริปต์นะครับ ทุกคนนะ โอเคไหมตัวสคริปต์นี้เอาไปเลยนะทุกคน ผมสัญญาครับ คลิปนี้ผมจะ ผมแจกหนึ่งตัวรันอ่าสำหรับคลิปหน้า เว้นยาวหน่อย ผมแจกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนั้นทุกคนรู้จักนี้แน่นอน ตัวนี้ดังเลยชาวต่างชาติเขาเขาใช้กันเออ ตัวรันฟรี อันนี้ก็ตัวรันฟรีครับมีหลายอัน มีตัวรันสคริปต์ได้หลายอันมากนะทุกคน ก็เป็นของ Easy Expert อีกแล้วนะครับทุกคน เป็นตัวรันที่ผมเคยแจกเมื่อชาติที่แล้วนู่นเลย นั่นแหละครับมันเป็นค่ายเดียวกัน เหมือนเหมือนคนสรรหา เข้าใจไหมเหมือนคนสรรหามาใช้เหมือนอันเดียวกันอ่ะ เข้าใจไหมครับทุกคนนะ ให้ทุกคนครับ ไปโหลดครับลิงก์ใต้ล่างคลิปครับผมของผมนะครับ ทุกคนเหมือนโหลดเหมือนเอาสคริปต์นะครับ ทุกคนแต่เปลี่ยนจากคำว่าสคริปต์เป็นคำว่า S เพราะ ไม่รู้อ่านว่าอะไรอ่ะบอนั่นแหละครับ ที่ที่ผมเขียนไว้อยู่อ่ะเออโอเคปะ ex นำหน้าว่า ex อ่ะเข้าใจไหม ให้ทุกคนครับ ไปโหลดมาครับ ทุกคนลิงก์ใต้ล่างคลิปนะ แล้วก็มันก็จะได้ไฟล์นี้มาครับ ทุกคน ให้ทุกคนครับ ดึงมาจาก เอ่อ เอ่อแป๊บนึงนะให้ทุกคนครับ ดึงมาจากตรงนี้ครับ นี่ ตรงแท่นเราโหลดนี่จะมีเต็มเลยนะครับ ทุกคน ให้คนดึงเอามาแล้ววางมาตรงหน้าครับ แล้วก็ทำการแตกไฟล์นะครับ ภายในไฟล์ก็จะมีอยู่นิดนึงครับ มีเป็นมีประมาณนี้นะครับ ทุกคน มาดูสคริปต์แบบว่าเขามีสคริปต์อะไรบ้างครับ เนี่ยทุกคนมีสคริปต์โคตรเยอะเลยนะทุกคนเห็นไหม ผมจะมาใช้ทุกคนดูก็จะเป็นสคริปต์ของ Mbot นะครับทุกคน Mbot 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 อันนี้เป็นของ Arsenal ครับ อันนี้นะครับ ทุกคนผมใช้อันนี้นะไม่เออผมใช้ไม่ได้เนื่องจากผมเครื่องผมมันค้างอ่ะเออ อันนะครับก็คือเนี่ยครับ R E V I Z นี่ครับก็คือการ แบบฆาตกรรมบินได้เออเหมือนการบินได้ทุกคน ก็เปิดนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับปุ๊บเปิดมาปุ๊บมันก็จะขึ้นประมาณนี้เลยเห็นปะกดตรงเนี้ยเห็นไหมไอ้ตรงเนี้ยเนี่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 ยครับ ก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็เข้าเกมเลยนะครับครับ ทุกคน คนขอเยอะจริงๆครับทุกคน แต่ผมก็เลยคิดว่ามันไหนก็ได้มาแจกแล้วกันนะ การใช้อันนี้ต้องใจเย็นๆนะครับเนื่องจากมันไม่ใช่เซอร์ฮัทนะ ไม่ใช่ Snap X นะ ใจเย็นๆนะ เนื่องจากบางทีมันจะเข้าไม่ได้บ้างค้างบ้าง ใจเย็นๆนะ ผมหัวร้อนกับมันแหละนั่นแหละ มันเลยเข้าไม่ได้ผมเลยคิดว่า ลองใจเย็นๆดูแล้วมันก็ใช้ได้นะ ถ้ากด inject แล้วมันจะบอกนะว่า ขึ้น inject นะโอเคปะ มันอัดอยู่ใช่ไหมเนี่ย อืมแล้วก็รอไป ตัดอ่ะไม่ต้องตัดแล้วนี่ครับผมก็เข้าอาร์เซนอลไม่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนทำไมผมถึงต้องเอาเป็นอาร์เซนอลเป็นตัวอย่างเนื่องจาก นั่นแหละแมนซิตี้ผมโคตรแหลกเลยนะผมเป็นแมนซิตี้แทนไม่ได้ นะเปิดมาแล้วครับทุกคนแล้วก็เลือกนะครับว่าเอาอันไหนดีผมเป็นมีหลายนะครับด้านบนเป็น aimbot ด้านล่างนี่ก็ aimbot อยู่เนี่ย aimbot นี่ก็ aimbot เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นทะลุนะ ผมก็จะเอาเป็น อาร์เซนอลอันนี้โอเคปะ กด ตรงนี้ครับตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ดู ถ้าตรงนี้ใช้ไม่ได้กดตรงนี้ครับ กดตรงรูปฟันเฟืองเนี่ยถ้าตรงนี้มันกดแล้วมันไม่ขึ้นอะไรก็ อู้ อ๋อครับมันก็นี่ครับกดตรงนั้นที่หนึ่งเห็นปะกดปุ๊บแล้วก็รอมันก็จะขึ้นอันนี้ครับเป็น Easy Export เป็นตัวรันนะครับที่ตัวรันอย่างเยอะอะผมบอกไปเลยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ เนี่ยเห็นไหม มันมี เอ พี ไอ แบบว่าเนี้ยเป็นของตัวรันของเขาเลยนะครับทุกคน แล้วก็มีอันเนี้ยเป็นโปร โปร เอ็ก โอ เนี่ยก็โหดเหมือนกันไอ้ Tiger Eye นี่ก็คนโหลดเยอะเหมือนกัน เห็นว่ามีเต็มเลยทุกคนเห็นไหมมีสคริปต์ด้วยลองกดสคริปต์ดู กดแล้วมันไม่ขึ้นอะไรบางอย่างได้ไหม เนี่ยมันก็มีโปร เอ็ก โอ เดี๋ยวครั้งหน้าผมไปแจกโปร เอ็ก โอ ให้แล้วกันนะ โอ้ตอนนี้โคตรแหลกเลยอะอ่ะครับหลังจากที่มันขึ้นแบบนั้นแล้วใช่ไหมอะไรงงๆที่มันขึ้นมาเป็นเว็บของเขาอะก็ นะครับมันก็แสดงว่ามันทำการ inject เรียบร้อยครับจากนั้นนะครับให้ทุกคนครับ ผมรู้สึกว่าผมพูดแปลกๆอัพว่าถ้ามันขึ้นเว็บแบบนั้นเมื่อไหร่แสดงว่ามันเข้าได้แล้วนะมาทำการกดเริ่มได้แล้วโอเคปะ นั่นแหละมันกดได้แล้วกดปั๊บ ขึ้นมาแล้วครับ เห็นไหมขึ้นมาแล้ว มี aimbot ด้วยกด aimbot ไปนี่ก็จะขึ้นตรงนี้เห็นปะ บางคนนะเฮ้ยพี่โกหกหรือเปล่าใช่ได้แค่สคริปต์เดียวเปล่าผมจะทดสอบเป็นนี่ครับเป็น เป็นสคริปต์เดียวกันกับที่ผมแจกเมื่อตอนนั้นเลยเห็นปะ ก็ กด play เห็นไหมครับก็จะขึ้นเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยนะก็ F L Y เดี๋ยวนะ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมลองมาใช้อันนี้ให้ดูก่อนนะครับเป็นไอ้ที่ผมไม่เคยแจกนะโอเคปะ อ่ะกดเท่าไหร่ทีใช่ไหมอ่ะกดทีดู ครับมันก็จะขึ้นได้แล้วเห็นปะ เอ้ย เอ้ย เจ็บไป เฮ้ย เอ้ย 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 เล่นลิ้นแล้วไง เล่นลิ้นแล้วไง เอ้ย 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 ตายอากาเห็นไหม คือมันน่ารำคาญกลมๆบนหัว เข้าใจไหม อ่ะ โคตรแหลกเลยนะคน เห็นไหม ปรับเข้าหัว ตาย ปรับ เห็นไหม มันเลงล็อกหัวอัพ เห็นไหม กด E จี ยู ไอ อยู่ด้านล่าง เห็นไหมครับ ทุกคน ทุกคนจะเห็นไหม ไม่รู้อะ ถ้า ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวผมซูมให้ละกัน โอเคปะ นั่นแหละครับ ทุกคน นั่นคือ จี ยู ไอ ของมันนะครับ ทุกคน นั่นไม่กดตัว L นะครับ ทุกคน มันจะเป็นตัวที่บอก อี เอส พี โดยไม่ต้องกดนะครับ ที่ผมแจกไปมันต้องกด T หลายๆครั้งใช่ไหมล่ะ เพื่อ เพื่อทำให้มันเห็นตัวที่เข้ามาใหม่ใช่ไหมล่ะ แต่ครั้งนี้คือไม่ต้องกด กด L เลยนะ ปรับ ปรับลูกซอง นี่ผมจะเล่นให้ดูแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ ของเขาใครใครตัวนั้นเห็นไหม กด L ทีหนึ่งปั๊บ นี่ไอคนนี้มันค้าง เอาใหม่ ปื้ม โอ้ โอเคนะครับทุกคนก็ อันนี้ก็จะเป็นสคริปต์ของประมาณนี้นะครับทุกคน ไป ไปลองใช้ของ เนี่ยมันก็จะมี อยู่นะผมจำได้
You can bring your girl. This way, please. Only bring your girl. It's a daycare, I swear to God.
อืม
You can bring your girl.
มันไม่มีเหรอ เนี่ยไฟล์ก็กดปั๊บนี่ข้อมาแล้วก็กด Ctrl C ปั๊บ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 โอเคปะแล้วก็กดแท็บเพื่อกดตรงนี้ปั๊บแล้วก็ ไฟล์ ปั๊บอ่าดูนะมันจะบินได้ไหม เนี่ยบินได้แล้วเห็นไหมมันเหมือนที่ผมเคยเคยแจกไปครั้งที่แล้วไหม เหมือนกันเด๊ะๆนะครับทุกคนกดทีทีหนึ่งปั๊บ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 มันบอกชื่อนะครับว่าชื่อใครบ้างนะ ปรับสไนเข้าหัว ลิงไปเห็นไหมมันใช้ได้จริง เห็นปะ นี่มันก็ใช้ได้จริงเห็นไหมทุกคนตอนผมบอกไปเป๊ะไหม อ่ะไปลองอีกอันหนึ่งกันเลยดีกว่าครับทุกคนเป็นสคริปต์ของ อันเดิมเลยแต่แค่ ลองอันนี้ดูปะ กดรันดู
Fresh cut in the denims, all these sexy jeans in my section. And if a nigga wanna run up, boy get done up by the
ขึ้นเลยไหม
Damn, slide into your D Ms in
กดรันดูอีกที
the A M, then I slide into
เนี่ยแสดงว่ามันรันให้นะ แต่เหมือนมันจะไม่ขึ้นเหมือนจะเป็นสคริปต์ที่ผิดพลาดแหละมั้ง นะ ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ไม่แน่ใจว่ะ เข้าใจไหมอันนี้คือคนไม่ อันนี้ผมไม่แน่ใจ
And producing weekend music, but the credits never come. Now I don't know their names.
ปรับ
I wanna ride all this energy around me.
หนึ่งสามร้อยตุบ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 
This must be the vibes, 'cause I feel so alive. I don't know their names, but they all wanna ride.
กดทีทีหนึ่ง sniper เจ้า เนี่ยมันก็บินได้นะครับทุกคน เรา control delete ดิ control delete
I feel so alive. Speakers popping like soda, make 'em turn up and over. I'm the slickest in here, that's why she kissing the cobra. And I feel so alive. All these girls going wild, and it's all in my jungle.
ปิ้ว
I see they all feel the vibe.
ปิ้ว
So bring your
ปิ้วเอะอ่ะ มา
You can bring your girl.
ไปเจอ กดผิด มา
Bring your girl.
ก็ขอดูเวลาก่อนว่าทำเท่าไหร่แล้วสิบนาทีแล้วก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ผมก็มาเล่นให้ดูประมาณนี้แหละ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ อืมต้องกด subscribe เยอะๆอยู่เนาะไปแล้วโป้งฟูบ๊ายบาย